สวัสดี ประเทศไทย TopMent Thailand สวัสดีค่ะ สุขใดเล่าจะเท่ากับการได้อยู่ที่เมืองไทย ต่างชาติเปิดใจ ทำไมถึงชอบเมืองไทยมากๆ คลิปนี้อาเจจะพาทุกคนไปชมไปฟังชาวต่างชาติออกมาเผยสาเหตุที่ทำให้เขาชอบเมืองไทยกันนะคะ โดยเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อนี้ มีให้เราทุกคนได้ชมได้ฟังกันอยู่บ่อยๆ แต่ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เพราะว่าแต่ละคนต่างก็มีเหตุผลของความชอบที่ไม่เหมือนกัน และอย่างเช่นคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ เป็นของชาวต่างชาติที่ชื่อว่าวลาดิส โดยในคลิปนั้น คุณวลาดิสได้พาเดินชมไปรอบๆคอนโดที่เขาอาศัยอยู่ พร้อมกับพูดบรรยายเอาไว้ว่า ทำไมผมถึงชอบประเทศไทยมาก เหตุผลแรกก็คือ ผมได้อาศัยอยู่ในคอนโดที่สวยงามแห่งนี้ คอนโดริเวรา ผมอยู่ที่นี่มาเจ็ดเดือนแล้ว ที่นี่มีระบบการรักษาความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยม ผมรู้สึกปลอดภัยตลอดเวลาที่ได้อยู่ที่นี่ ที่นี่มีพื้นที่สำหรับเล่นน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่ชั้นล่าง ทุกคนสามารถลงมาพักผ่อนหรือจะว่ายน้ำตรงนี้ก็ได้ สระนี้ใหญ่มาก แต่ว่าที่คอนโดแห่งนี้ก็ยังมีสระว่ายน้ำพร้อมกับซาวน่าอยู่บนตึกอีกด้วย โซนเล้าก็ถูกตกแต่งเอาไว้ได้อย่างสวยงาม คอนโดมีที่จอดรถมากถึงหกชั้น และทุกอย่างที่ผมพูดมา รวมอยู่ในค่าเช่าที่ผมจ่ายไปแล้ว การเข้าไปภายในอาคารต้องใช้คีย์การ์ด บริเวณพื้นที่รับรองก็ดูสวยงามน่าทึ่ง ทุกคนสามารถใช้ Wi-Fi ได้ฟรีๆ ในบริเวณพื้นที่สาธารณะภายในคอนโด ชั้นบนมีฟิตเนส มียิมสองแห่ง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของผม และมันก็ทำให้ผมชอบคอนโดแห่งนี้มากๆ มันมีทุกสิ่งที่ทุกคนต้องการสำหรับการออกกำลังกาย มันมีอุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกายอย่างครบครัน ทุกคนสามารถออกกำลังกายไปพร้อมกับการชมวิวที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้ได้ และที่นี่ก็ยังมีโต๊ะบิลเลียนเอาไว้ทุกคนได้เล่นอีกด้วย สระว่ายน้ำที่ชั้นบนคือสถานที่โปรดของผมเลย มีอ่างจากุซี่อยู่ที่นี่ และผมสามารถมองเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาจากจุดนี้ได้อย่างสบายใจอีกด้วย เหตุผลที่สองก็คือ คอนโดที่ผมอาศัยอยู่ตั้งอยู่ที่หน้าชายหาด และผมคิดว่ามันเป็นชายหาดที่สวยที่สุดในพัทยา ที่ชายหาดมีต้นปาล์มที่สวยงาม เม็ดทรายสีขาว ทุกอย่างดูเหมือนสวรรค์จริงๆ และทุกคนก็ยังสามารถซื้ออาหารทะเลอร่อยๆกินได้ในราคาที่ถูกมากๆอีกด้วย และนอกจากจะถูกแล้ว พวกเขาก็ยังมีอาหารให้ทุกคนได้เลือกกินอย่างหลากหลายด้วยเช่นกัน ที่นี่มีคาเฟ่ร้านกาแฟและร้านอาหารอยู่เยอะมาก ซึ่งมันทำให้ผมสามารถหากินของโปรดของผมอย่างผัดไทยหรือต้มยำได้อย่างง่ายดาย และมันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ทุกคนเห็นเกาะนั่นไหม เกาะอยู่ห่างจากบ้านของผมเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น และผมก็ชอบเกาะนั้นมากๆอีกด้วย และนอกจากคุณวลาดิสจะชอบสถานที่ที่สวยงามที่เขาอาศัยอยู่แล้ว เขาก็ยังพูดถึงการไปนั่งกินบุฟเฟ่ที่เมืองไทยอีกด้วย โดยเขาได้ทำเป็นคลิปในระหว่างที่ไปนั่งกินบุฟเฟ่พร้อมกับบรรยายไว้ว่า ร้านอาหารบุฟเฟ่ที่กินได้แบบไม่จำกัดในประเทศไทย ทุกคนสามารถกินทุกอย่างที่ต้องการได้ มันมีกฎในการกินเพียงไม่กี่ข้อเท่านั้น ทุกคนต้องทำอาหารด้วยตัวเอง และมีเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีในการกินทุกอย่างที่ต้องการ ทุกโต๊ะมีระบบระบายอากาศแบบพิเศษ มีหุ่นยนต์สุดพิเศษคอยเสิร์ฟอาหารให้กับทุกคน ทุกคนสามารถสั่งอาหารทะเลและเนื้อสัตว์ได้ไม่จำกัด และแน่นอนเครื่องดื่มก็กินได้แบบไม่จำกัดเหมือนกัน แล้วเขาก็ถ่ายให้ดูอาหารที่เขากำลังกิน อย่างปลาแซลมอนนั้น เขาบอกว่าเนื้อฉ่ำๆมาก กุ้งก็สดมากๆ ของหวานก็มีพร้อมสับอีกด้วย และทุกคนจะต้องเดาไม่ถูกแน่ๆว่า ค่าเสียหายต่อหนึ่งคนนั้นจะสักเท่าไหร่กัน เพราะราคาสำหรับหนึ่งคนนั้นยังไม่ถึง สิบห้า ดอลลาร์เลย เห็นแบบนี้แล้ว แอดชักอยากจะลองไปเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยสักครึ่งปีบ้างแล้วสิ เพราะดูเขากินหรูอยู่สบายกันเหลือเกิน คุณวลาดิสได้ทำคลิปสาเหตุที่ทำให้เขาชอบเมืองไทยออกมาทั้งหมด สอง คลิป และคลิปที่เขาไปกินบุฟเฟ่อีกหนึ่งคลิป รวมเป็นทั้งหมด สาม คลิป และได้เริ่มเผยแพร่คลิปชุดนี้เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกรวมกันทั้ง สาม คลิปไปแล้วมากกว่า หกหมื่น วิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แล้วก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ คุณทำให้ฉันอยากย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยในวันนี้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยมีคอนโดและโรงแรมดีๆมากมายจริงๆ ที่สำคัญดีกว่าในยุโรปมากๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ สถานที่ยอดเยี่ยมมาก วิวโดยรอบก็น่าทึ่ง ดูแล้วชอบเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็ชอบที่นี่มากๆเหมือนกัน และฉันก็มักจะไปพักที่นี่เวลาที่ฉันไปเที่ยวที่หาดจอมเทียน มันเป็นสถานที่ที่สวยงามที่มาพร้อมกับวิวทะเลอันยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมานะคะ กินหรู อยู่สบาย การใช้ชีวิตแบบนี้ทำได้ไม่ยาก ถ้าย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งที่คุณให้เราดู มันคือเรื่องปกติของคอนโดในประเทศไทยเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยก็คือ ค่าครองชีพโดยรวมถูกกว่าที่ฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดมาก มีครบทุกอย่าง จบในที่เดียว ความคิดเห็นต่อมานะคะหรูหราหมาเห่ามากค่ะแม่ คงจะแพงน่าดู ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูดูแล้ว ค่าเช่าไม่น่าจะต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งพัน ดอลลาร์แน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความสวยหรู ความหรูหรา ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สวยหรูด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นสถานที่ที่น่าไปอยู่มากๆ ถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วสวยงามเหลือเกิน ถ้าได้ไปอยู่แบบนี้บ้าง ก็คงจะดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบประเทศไทย ฉันชอบอากาศอบอุ่นแบบเขตร้อน และอาหารก็อร่อยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเคยคุยกับผู้ชายผิวขาวคนหนึ่ง เขาบอกฉันว่า ชีวิตนี้เขาจะไม่ขอกลับไปที่พัทยาอีกเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูคุณมีชีวิตที่ดีมากๆเลยนะ ฉันอิจฉาคุณจังเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันอยากจะไปอยู่ในสวรรค์ของอาหารแบบนั้นบ้างจังเลย ฉันจะต้องไปที่นั่นแน่ๆ ในตอนที่ฉันกลับไปเที่ยวที่เอเชียคราวหน้า คุณกำลังใช้ชีวิตของคุณได้อย่างมีความสุขมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว อาหารดูน่ากินมาก พาฉันไปกินด้วยคนได้ไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะ คอนโดริเวียร่า ขึ้นชื่อในเรื่องของความหรูหรา สะดวก สะอาด ปลอดภัย และเข้มงวดมาก มีหลายโครงการเลยครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอให้คุณเที่ยวให้สนุกและปลอดภัย ขอบคุณที่คุณชอบประเทศไทย และเลือกมาอยู่ที่นี่ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ